ค่ะ
เขาเจ้ารู้จักวาระจิตเราเบิดเนาะ
ค่ะ อา แม่น สื่อ สื่อทางจิตเดะ ถ้า ถ้าไปฝึกคักคักแล้วสิบ่ค่อยคุยกันเดะ
บ่ บ่คุย
ค่ะ สิเบิ่งนิ่งไผนิ่งมันแต่รู้
แล้ว แล้วเห็นคนไปจั่งซี้สิบ่คุย
รู้
สิเพราะว่าผู้นั้นเป็นซั้นผู้นั้นเป็นซี้นะ
ค่ะ แม่น ๆ
เพิ่น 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 เพิ่นรู้เบิดแล้ว
ค่ะ อือ
<laughs> เราเข้าไปคิดหยังเพิ่นรู้เบิดแล้ว
ค่ะ ก็พรสิได้ไปรู้จักเพิ่นหั้น ก็มีวิบากกรรมไปอยู่เดะ ช่วงแรก ไปวิบากกรรมไป เพิ่นก็บอกว่าบ่มีหยัง บ่มีไผเฮ็ดให้เพิ่นก็ให้ฝึกเลยฝึก
ปวดหลังหันนี่บ่เซาเลย ครับอันนี้
พวก
เออ
พวกที่เป็นร่างทรงต่างๆนี่เด่นออกเบิดแล้วเบิด
ค่ะ
บอกเบิดแล้ว
อืม
ว่าตัวใดตัวใด
ค่ะ
พวกผีเข้าเจ้าสิงอยู่บ่ได้เลย
ค่ะ
เพิ่นอยู่หั้นคือเพิ่นบ่ได้รดน้ำมนต์บ่ได้ผูกแขนบ่ได้หยังเดะ
ค่ะแม่น
เอาพลังจิตของเจ้าของนี่แหละ
ค่ะ เหมือน
ฝึก
อืม
ฝึกเบื้องต้นมันต้องสิบสี่มื้อ
อืม ค่ะ
สิบสี่มื้อแล้วก็ไปบูรพา ไปบูรพาแล้วก็ไปที่กำแพงเพชรหยังมันอิหยังวัดหยัง
อืม ว่าหยังก็รึ หม่อมลูกชาย พาลูกชายไปอยู่หั้น
บ่
ส่งพระลูกชายไปอยู่หั้นน่ะค่ะ ตอนนี้เพิ่นเป็นฝึกตาทิพย์ เป็นอาจารย์ฝึกตาทิพย์เป็นค่ะ
อยู่พู้น
แม่นพระลูกชาย
สิริจันทร์บ่แม่นบ่
หม่อม สิริจันทร์บ่กำแพงเพชรน่ะ
แม่นบ่
อืม
ค่ะ พระลูกชายอยู่พู้นล่ะอาจารย์
บ่
ค่ะ แต่ว่าเก่งแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นก็จบทุกอย่างคือกัน อันนั้นก็ได้ เป็น เป็นผู้สอน เป็นผู้ดูแลครูใหญ่
อืม
ไปฝึกกรรมฐานนั่นน่ะค่ะ
ไปส่งคน
ไปส่งคนแล้วก็ดูแลร่าง ร่าง ร่างครูใหญ่ค่ะ ดูแลร่าง คอยเบิ่งคอยหยัง อายุฮอดแต่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนึงเดะอาจารย์
อืม
ค่ะ
ใครอยู่ก็หั้นได้แต่น้อย
ค่ะ โอ้ แต่เดี๋ยวนี้ว่ามันใหญ่กว่าพรแล้ว ค่ะ ก็
จุดอยู่มันนี่จะโดนเรามันก็ไปค้ำอยู่
มันมันก็ข้ามขั้นตอน
ค่ะ
พุ่นกูจีดาคุณ
ฉีดยา
อือ อือ
สีก็สีละแม่จะพาเอาละแม่
เพิ่นก็อยากให้เราถ้าเราเรียนจบมันก็บ่มีหยังมาให้ว่าบ่
ไม่สนับสนุนทางอื่นก็ได้ฉีดยอดฉีดมันนี่แหละ
มันบอกว่ากูสีแล้วบอกเลยกูบ่สีละ
บ่ต้องไปห่วงเลยอั่นซุมอั่นคุณไสยมนต์ดำไอ้พวก อั่น ว่าสิเฮ็ดให้เราตายภายในมื้อนั้นตาย อันนี้ล่ะมี มีพระเดะ พระเดะอาจารย์ มีพระองค์หนึ่งอยู่แถวแถววังสามหมอ เบิ่งสิให้ออกนอกประตูวัดบ่ได้สิให้เราตายจั่งซี้ บัดนี้นับธูปจุดเนาะอาจารย์เนาะ จุดธูปสินับธูปจุด ให้เราตายเป็นพระแต่ว่าพระศีลเท่าใดอาจารย์สองร้อยกว่า แต่ว่าสิมาเฮ็ดให้คนตายเนี่ยอาจารย์ว่าแม่นพระอยู่บ่
มันผา ผาเหลืองห่มตอ
<laughs> นั่นล่ะ ก็เลยได้ไปหาปู่ใหญ่ญ้อนเรื่องนี้แหละ เพราะว่าบางเทื่อเราเจาะลึกคักหลาย เรารู้ความลับหลายก็บ่ดีเดะอาจารย์ เป็นอันตรายต่อเราคือกันเดะ
ผ้าเหลืองห่มต่อ เรา เรารู้จักความลับเขานั่นล่ะ
ค่ะ แม่น เขาเจ้าก็เลยสิเอาอาศัยเอามนต์ดำเข้ามาแทรกครอบงำเรา
ครอบงำ
แต่ว่าเราก็คือว่ามั่นใจว่าต้องความดีนี่มันต้องอยู่ได้จั่งซี้นะ มนต์ดำสิเก่งกว่าความดีมันเป็นไปบ่ได้นะอาจารย์ ก็เลยจำเอาเลย
แม่น
ลงพิจิตรก็ไปหาปู่ใหญ่เลยไปกราบปู่ใหญ่เพิ่นไปฮอดปู่เพิ่นก็สิเอาไม้สิดน้ำมนต์น่ะเนาะเคาะหัวเลยว่าโอ้รอตั้งนานไม่ยอมมาสักทีเนาะเพิ่นว่าเนาะอาจารย์เพิ่นเว้าให้พรนะโอ้ไม่มีอะไรจะทำอะไรแกได้หรอกเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นอาจารย์นั่นล่ะก็สิได้ไปหาเลานะ
ส่ำนั้นก็ออกแล้ว
แม่
<laughs>
นั่นล่ะก็สิได้ไปกราบปู่ใหญ่น่ะนั่นน่ะโอ้
ออกพรรษาก็ไปยาวเลย
เอาภาษาไปยาวเลยบ่ค่ะอาจารย์
ขาเย็นจ่อย
อืม
โอ้สาธุค่ะอาจารย์อนุโมทนาบุญ
ๆขาเย็นจ่อยๆไหลลง
นี่ก็เพิ่น
ค่ะโอ้ไป
มันก็ไหลมา
ไปเพิ่
นำกันเลย
โลดแล้วเนาะ
นไปส่ง
โอ้ค่ะ
มันกินมาโลด
ว่าหั้นมันไปส่งก็คุมเอานำกันเบิดแล้ว
ว่า
<laughs> ยังว่าเพิ่นสิเหี่ยวเหลือง <laughs>
เออสิเหี่ยวเหลียงแต่ปลุกผีขึ้นมาสอนเพิ่นติปลุกอันนี้เพิ่นติปลุก
โอม
โอ้
ผีลุก
จงลุกโอมจงลุกเราจะลุกขึ้นมาเฮ็ดหยังใส่ดิ
ลุกขึ้นมาสอนไม่ออกก็ออกใครอยู่ได้ก็ได้อยู่ไม่ได้ก็เล่นนั่นตัว
โอ้ย คนนึงก็กันสิวกันแหล่อยู่เนาะ
ผู้หนึงก็ย้านอยู่เนาะยังมาปลุกอยู่ติ
เออ
ปลุก
พ่อ
บ่ไปนั่ง
ผมเป็นคนไม่กลัวผี
เออ
ลุกขึ้นมาหลอกเลยเอาให้หนักๆโอ้ยจะจะไปทานแล้วนี่นะเหรอวะข่อยมานั่งนี่ข่อยกะจิแข็งเลยนี่
<laughs>
คนนึงย่านผีระบาดเนี่ย
เออนั่งเฝ้าครูใหญ่สามสี่โอ้เออนั่นอยู่นั่นติ
โอ้ แต่มันแปดชั่วโมงเอารถไปเอารถนะรถพยาบาลไปเลยนะ
แปดชั่วโมงนั่นน่ะ
มันสิย่างบ่ได้เลยล่ะ
บ่
เออเออ
นั่นล่ะคนตั้งจิตตั้งธาตุของบ่แน่น
บ่บ่บ่ได้หลับเลยเดะแปดชั่วโมง
ยังว่าขี่ขึ้นสมองแล้วผมนะ
ค่ะอืม
นั่งภาวนาพอหยุด
ย่านหลาย
กันบ่
ภาวนาไหนก็
กินสมอง
นั่นแหละไปคัน
อืม
มาแล้ว
เออ
นั่น
ขากขากเอออาจารย์เนาะ
กาก กาก
เลยบ่
แล้วนี่
เบิ่งเงือว่าแม่
จังจังว่า
กากาก็ร้องบ่คือบ้านเรา
ข้าวโพด ย่อยแม่ย่อยแม่
โอ้กาก็ได้
การ้อง
ย่านหลาย
อ๋อ
ฮ้อนฮ้อนบ่ย่านหรอกฮ้อนก็ย่านนี่หรอว่า
อืม อืม
กาก็ร้อง
ผ่านมาแล้วว่าบ่ย้านเด้อมื้อนี้
อืม อืมอืม
มันก็ม่วนตอนมันก็ม่วนตอนออกมาน่ะตอนเข้าที่แรกมันก็สิกั้นสิวกั้นแหล่ล่ะ <laughs> เพราะว่าพระโยมพระกับญาติคือกันเด้อ
ผ่านมาแล้วบัดนี้ มืดๆย่างไปเซ้ยบัดนี้ เออ ไปถือสมาธิ
พากัน
<laughs> พระกับพระเถอะวะ
เบิ่งเข้าไปมหกหัวเนาะวางคนโลอยู่หัวใหม่ๆผมยังมีอยู่
เออให้ว่าแต่ตามที่เอ่ออาจารย์เรียนรู้มานี่เนาะตามศึกษามานี่ก็คือว่า
ในโล่งพ่อในโล่งเนาะข้างนอกพ่อข้างนอก
แม่ต้องไปที่เฮียนบัดนี้
บ่อนนี่ก็ถือว่าเป็น
ที่เฮียนจับมือกันเลยเด้
ว่ามันสุดยอด
สุดยอดเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ไปแล้ว
สุดยอด ในประเทศไทยบ่มีดอก
เนาะของแท้เลยว่าเท่าไป
แม่น
ยังกัน
จังว่า
อันนี้สดสดเลย
ค่ะ
ที่เฮียนอันเฮานี่ชั่วโมงครึ่ง
ในประเทศไทยมีหม้องเดียว
แต่ว่าอันพระชั่วโมง
ค่ะ
บอกว่าได้มีหม้องเดียว
ชั่วโมง
จับอะใส่ถุงมือจับอะ
ค่ะ แล้วไปตอนไปม้างม้างกายแยกร่างม้างกายบัดนี้ไปบ่ออีแขเด้บัดนี้อาจารย์
บ่มือสดๆเฮานี่เออเอาเอาเอาหมอนมันซั่นล่ะ เอามือเพิ่นมาวาง
เห็นอยู่
แล้วก็มือเฮาเข้ากก
เนาะมันก็สิ ตื่นเต้นไปอีกเด้บัดนี้
มือเฮาก่อนแล้วก็มือเพิ่น
มือประกบไปแอดไปก่อนนะฉันดึงไว้นึกว่าผู้ใหญ่ดึงสิ
เนาะ
ก็ซื้อนำเพิ่น
ยาที่จะของกับมือ
แล้วอันนี้มือมือเฮาห้องบ่แล้วก็มืออาจารย์ใหญ่มาเฮาก็กบกำ
อืม
เพราะนั่นมือเขาเจ้า มือเขาเจ้ามันแข็งเกเรเนาะ
เออรู้สึกว่ามือรู้สึกว่ามือครูใหญ่นี่หนักเข้าหนักเข้าบ่อาจารย์
นั่ง นั่ง
บ่ บ่ทันได้ไปกำ
บ่ทันได้กำแม่นบ่
ทันได้เข้า เพราะว่า
พรว่ารู้สึกว่าสิหนักเข้าหนักเข้าสิปล่อยก็ย้านซื่อบ่ได้แม่นบ่อืม อ่าผู้นี้ว่าซื้อได้แต่ที่แรกปล่อยแต่หานาที
ปล่อยปะ
เฮ้ย
ปล่อยแต่หานาทีแรก
เพิ่นให้ปล่อยเลยบ่หรือว่าเฮาหรือว่าเพิ่นให้นั่งแบบนั้นจนกว่าเพิ่นสิมารับ
เออ
เวลาซื้อได้ก็ปล่อย
ซื้อได้ก็คือปล่อยเลยนะ
โอ้ยอย่าไปแอดแดบปุ๊บได้แล้ว บอกพวกว่าจะถ่ายอีหยัง พ่อพ่อจะหัวอย่าหัวเลยเนาะ
เห็น
เออ
หลายช่องอยู่เข้าไปเดี๋ยวนี้ปีนี้เพิ่นสิเปิดให้ช่อง ยูทูบเบอร์เข้าไปเบิดเลย
ค่ะเพราะ
เขา ระเบิดเลย
ค่ะเพราะว่า
เห็นมื้อวานนี้ลงไปกราบเพิ่นแล้วก่อนมาเข้าไปก็กราบเพิ่น
ค่ะ เพิ่นที่แรกอ่ะเพิ่นให้ไปตามเด็กตาทิพย์ก็ย้อนตอนที่ว่าพรไปช่องแรกที่ได้ออกเด้เพราะว่าเพิ่นเมตตาเพิ่นอีโตนนาปู่ใหญ่เนี่ยเนาะย้อนมีเรื่องกันกับอันนี้ละ ย้อนว่าพระที่ว่าพระอาจารย์ว่านี่ล่ะผ้าเหลืองห่มต่อนี่ล่ะนั่นล่ะ ก็คือเดี๋ยว ค่ะพระอาจารย์คะวันนี้ออกพรรษานี่สิไปฝึกกรรมฐานตอนบ่ค่ะ
ไปต่อ
ไปต่อเนาะ
ปิดวัดไปเลย
ฮะ
ปิดวัดเลย
ปิดวัด <laughs> ใส่กุญแจวัดเลย
ใส่กุญแจ วัดเลย
โอ้
นี่อาจารย์เดี๋ยว
มีมีองค์เดียวบ่ค่ะ
มีพระพุทธรูปหลายองค์อยู่แต่ว่าพระสงฆ์มีองค์เดียว <laughs> รูปเดียว <laughs> พระสงฆ์มีรูปเดียวแต่ว่า
<laughs> เออ
พระพุทธรูปหลายอยู่
พระพุทธรูปหลายอยู่เนาะ
หลายองค์อยู่
ค่ะ อืม
อยู่สังคม
อยู่สังคมเนาะค่ะอาจารย์เนาะอืมก็คือออกพรรษาแล้วก็สิไปฝึกกรรมฐานต่อเนาะปิดวัดเลยล็อกไว้วัดไว้เลยไทบ้านสิไปวัดใดล่ะบัดนี้
แม่น
รอถามหมู่มา
เพิ่นกระทาแล้ว
ว่า
ช่วงนี้ก็วัดไปวัดข้างเคียงไปก่อน
เออไปวัดข้างเคียงก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
วัดใกล้ๆก็มีอยู่
ไป ไปศึกษาหาความรู้อีกก่อนบ่อาจารย์
แม่น
ค่ะความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
เขต เขตทางมันบ่ใครคนมีคนไปดอก
ค่ะ
มันไปศึกษา
อืม
มันบ่
นี่คือไปโปรด
บ่บ่ทั้งหลายทั้งทั้งทั้งแถวพิจิตรทั้งพุ่น
ไปโปรด สัตว์
แต่บ้านเขาเจ้าอยู่แถวนั้นเขาเจ้ายังบ่รู้เลย
สัตว์โปรดมนุษย์
แม่นค่ะเพราะว่าปู่ใหญ่เพิ่นสิบ่บ่ได้แต่ก่อนหนึ่งห้ามถ่ายวิดีโอห้ามถ่ายรูปห้ามหยังคุอย่างห้ามเบิดเลยค่ะ
ทั้งหลายบวชเพื่อได้กุศล
ตั้งแต่ผมนี่ก็บ่ให้ถ่ายเลย
ค่ะเออว่า
<laughs> มาลอยถ่ายกันแล้ว
<laughs> บ่ได้ถ่ายเด้อาจารย์บ่ได้ถ่ายเด้นี่
บ่ทันแล้วค่ะ
เอาเครื่องเดียว <laughs> บ่ได้ถ่ายเบิดโตดอกอาจารย์ถ่ายเครื่องเดียวบ่มีผู้ใดรู้จักดอก อืมเอ่อเป็นแต่คันเขาเจ้าถามว่าพระอาจารย์ชื่อว่าจั่งใดให้บอกบ่คะ
บ่บ่ต้องบอก
บ่ต้อง <laughs> ปัญหาเขาเจ้าถูกเลขอัน หยังก็
เออที่เขามาหาผู้พ่อพ่อ
แปดหาหนึ่ง
แปดห้าหนึ่งนำเด้
ด้วยนั่น
โอ้ยให้โยมไปโลด
จ้า <laughs> อาอาจารย์จังว่าสิขึ้นนั่นเศียรปู่ศรีสุโธกับปู่มุจลินนี่สิขอปู่ศรีสุโธก่อนออกพรรษานี่สิได้สมความมุ่งมาดปรารถนาบ่เจ้าค่ะ
ลูกก็ไปจุดธูปลูก
ขึ้นอยู่ไสขึ้นอยู่นั่น
ลานธรรมลานธรรม
พ่อแม่ได้
อืม
สองสี่
ค่ะ ถ้าบ่ได้องค์ใหญ่ก็สิได้องค์น้อยล่ะตั้งแต่ใดก็ต้องได้นะอาจารย์
ผู้สีโทก่อน
ปู่ศรีสุโธก่อนเนาะค่ะ
ผู้สีโทเอาเก้าเศียร
ค่ะแม่นๆอยากได้ฉันได้เจ้าภาพยังหาได้พ้ออยู่อาจารย์
เดี๋ยวก็มีมาดอก
ค่ะโอ้สาธุอาจารย์ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เพราะว่าอยู่ใกล้หนองแคนเด้อาจารย์ ปู่สิได้ขึ้นมาหาเนี่ย เนาะเพราะมีเพิ่นบ่อนไกลไปไกลมาเพิ่นพอเพิ่นได้มาบ่อนพักบ่อนเซาแน่นะ
อาจารย์มีปลูกต้นไม้กี่เม็ด
เนาะมันสิสิมาเองอยู่บ่อาจารย์
สาน้ำหน้าสาน้ำพอดีเนาะ
ค่ะแม่นแม่นอาจารย์แม่น อาจารย์ว่าสิหันหน้าไปทางใดหันหน้าออกทางหนทางหรือหันหน้าลงน้ำหนองน้ำใหญ่อยู่ปลายลานถ้ำหรือสิหันหน้ากลับบ้าน
ยางก้มหมูมันตีอยู่ไส แก้ไขมัน
หันออกมา หนทางตัวเนาะ
โอ้
ตัวนี้
หันลงน้ำก็บ่มีผู้เห็นน่ะอันนี้ค่อยสว่างสว่างคนสิเห็น
ค่ะหันหันกลับมาหาคนเนาะ
แม่น
อ๋อค่ะ
มานี่ตัวนี้สอด
นั่นล่ะก็เลยอยากนี่ละความตั้งใจอาจารย์ความ
เฮาหันได้ไปทุกทางแบบตามใจเขา
เอาตามใจเฮามันบ่ค่ะ
นี่
ตามใจเขา
แต่ค่ะหันมาทางคนสิสง่า
สร้างพระพุทธรูปนี่หันไปทางทิศตะวันตกมันบ่ถือมันบ่แม่นถ้าเราหันแปดทิศหันได้ทุกทางแม่นบ่
โอ้แม่ <laughs> แต่แปดทิศนี่ได้เบิดเลยอาจารย์ ค่ะ อ่าจากไหนก็สาธุเด้อค่ะอาจารย์เด้อค่ะ เพื่อโชคเพื่อหมานเนาะค่ะ เพื่อได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะค้ำชูศาสนาต่อไปเนาะอาจารย์เนาะ ค่ะ สาธุเจ้าค่ะสาธุ